เป็นอนุว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีประโยชน์แก่ชาวโลกมาก และคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคถ้าจะสรุปรวมให้สั้นลงมา ก็ได้เป็นสามอย่างคือหนึ่งทรงสั่งสอนให้ละความชั่ว สองเมื่อละความชั่วแล้วก็ประพฤติความดี สามทำความดีแล้วทำจิตให้ผ่องใส ให้มีอารมณ์ใจไม่ไม่เบียดเบียนไม่ประทุษร้ายซึ่งกันและกันไม่คิดทำลายล้างซึ่งกันและกัน นี่จะเห็นว่าความดีขององค์สมเด็จพระทรงทัน ทรงเสด็จไปสอนพุทธบริษัทโดยไม่มีค่าจ้างรางวัลใดๆทั้งสิ้น ต้องนอนกลางดินกินกลางทราย ที่อยู่ไม่มีความแน่นอนมีป่าเป็นที่อาศัยมีถ้ำเป็นที่อาศัยอยู่นอนกลางแจ้งนอนโคนต้นไม้ แม้ว่าพระวรกายจะลำบากเพียงใดก็ตามทีองค์สมเด็จพระจินสีไม่ทรงท้อถอย อันนี้จัดว่าเป็นความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ควรจะระลึกนึกถึง เมื่อคนที่ปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์มีความสุขจริงมีผลสุขจริงในชาติปัจจุบันไม่ต้องหมายถึงสัมปรายภพ และนี้มาพิจารณาความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในด้านพระธรรม พระองค์ทรงนำพระธรรมตั้งแต่ต่ำถึงสูงมาสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทตามความต้องการ บุคคลใดที่มีนิสัยพอจะไปนิพพานได้ก็สอนสายนิพพาน บุคคลใดจะไปพรหมได้ก็สอนธรรมะระดับพรหม บุคคลใดจะไปสวรรค์ได้ก็สอนธรรมะระดับสวรรค์ ถ้าบุคคลใดไม่มีวิสัยจะเป็นสวรรค์ได้ก็สอนให้มีความทรงอยู่ในฐานะที่เป็นมนุษย์ให้มีความสุข ทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ ให้หลีกเลี่ยงส่วนแห่งความทุกข์สี่ประการคือหนึ่งนรกสองเปรตสามอสุรกายสี่สัตว์เดรัจฉาน นี่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระพิชิตมารถ้ารับและปฏิบัติตามจะมีผลตามนี้ องค์สมเด็จพระจินสีจึงให้สนใจใคร่ครวญในพระธรรมของพระองค์เป็นสำคัญ และสำหรับพระอริยสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระพิชิตมาร ที่เรียกกันว่าอนุพุทธะ เพราะว่าท่านผู้นี้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าเมื่อพระพุทธเจ้าทรงสอน ให้ละความชั่วท่านก็ละความชั่ว ให้ประพฤติความดีท่านก็ประพฤติความดี ให้ทำใจให้ผ่องแผ้วใสเป็นแก้วไม่มีกิเลสเจือปน ท่านก็ปฏิบัติตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลไม่ละถอย ไม่ท้อถอยไม่เกียจคร้านทำจนสำเร็จมรรคผล แล้วก็นำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลมาสอนบรรดาท่านพุทธบริษัท ไม่สะสมทรัพย์สมบัติไม่มักมากในกามารมณ์ไม่ติดอยู่ในโลกีวิสัย ทำใจให้ปลอดจากโลกธรรมทั้งแปดประการ หมายความว่าโลกธรรมแปดประการกระทบใจของท่านก็จริงแหละแต่ทว่า ท่านไม่ยอมรับนับถือจะมายังไงก็ช่างจะไปยังไงก็ช่าง ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเมื่อคนเกิดมาในโลกแล้วหลบโลกธรรมไม่พ้น เมื่อเขาให้ลาภ ก็พอใจในการให้ของผู้ให้แต่ก็ไม่ติดใจในลาภ เมื่อลาภเสื่อมสลายตัวไปก็ไม่เสียใจไม่ตกใจ เมื่อเขามอบหมายให้ยศท่านก็รับยศตามความพอใจเป็นการเจริญศรัทธาของบุคคลผู้ให้ ถ้าเขาถอดถอนยศกลับไปก็ไม่ตกใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ไม่เมาในยศ ถ้าหากว่าอารมณ์มีความสุขในด้านของโลกีวิสัยท่านก็ถือว่าเป็นอนัตตา มันไม่สุขจริง ไม่ติดอยู่ในความสุขของโลก ถ้าความเบียดเบียนอันเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์เกิดจากชาวโลกท่านก็วางเฉยเป็นอุเบกขา ที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ทำจิตสบายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา คำนินทาเกิดขึ้น ท่านก็เฉย เพราะถือว่านัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ถูกนินทาอย่างหนัก ท่านไม่หวั่นไหวในคำนินทา ใครจะมาสรรเสริญก็ไม่ยินดีแต่ก็ไม่ปฏิเสธเพื่อรักษากำลังใจของบุคคลผู้สรรเสริญ แต่เนื้อแท้ของน้ำใจไม่ได้ยินดีไปตามนั้น เพราะทราบอยู่ว่าเราจะดีหรือจะชั่วไม่ใช่ถ้อยคำวาจาของบุคคลผู้กล่าว จะดีจะชั่วได้เกิดจากการกระทำของตนเองเป็นสำคัญ และนำพระธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระพักวันมาสอนพุทธบริษัทประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่าง นี้ชื่อว่าเป็นความดีของพระสงฆ์ที่ควรจะปฏิบัติตาม สำหรับศีล คนที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าก็ดี ความเคารพมีความเคารพในพระธรรมก็ดี มีความเคารพในพระสงฆ์ก็ดี เมื่อปวารปวารณาตัวว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นต้น เพียงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าขอถึงพระธรรมขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้าก็ดีพระสงฆ์ก็ดีได้กล่าวว่าถ้าท่านต้องการเราเป็นที่พึ่ง เราขอให้ที่พึ่งอันดับแรกแก่ท่าน คือหนึ่งท่านจงเป็นผู้มีจิตเมตตาปราณี มีความสงสารคือมีความรักมีความสงสารเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน จะเป็นคนหรือเป็นสัตว์ก็ตามไม่มีความสำคัญ เรารักเขาเสมอไปด้วยเรารักชีวิตของเรา เราพอใจในการเกื้อกูลเขาเสมอด้วยการเกื้อกูลตัวเราถ้าไม่เกินวิสัย ไม่ประหัตประหารไม่ประทุษร้ายซึ่งกันและกัน เพื่อการประหัตประหารการประทุษร้ายซึ่งกันและกันเป็นปัจจัยนำมาซึ่งความทุกข์ เขาก็ทุกข์เราก็ทุกข์เราทำร้ายเขาเขาก็มุ่งทำร้ายเราไม่มีความสุข ถ้าเรามีความรักกันมีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เจอหน้ากันเมื่อไรความสุขใจมีเมื่อนั้น เน้นด้านศีลศีลานุสติกรรมฐานนึกไว้ และต่อไปจงเคารพในสิทธิทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมีความสันโดษ คำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่แปลว่าขี้เกียจ คือยินดีในทรัพย์สินที่เราหามาได้โดยชอบธรรม ไม่ใช่ว่ายินดีเฉพาะทรัพย์ที่พึงมีอยู่ ถ้าแปลอย่างนี้ไม่ตรงกับความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระบรมครู ให้ยินดีเฉพาะทรัพย์ที่เราหามาได้เองโดยชอบธรรมไม่ลักไม่ขโมยไม่ยื้อไม่แย่งไม่คดไม่โกงเขา ถ้าทำอย่างนี้เราก็มีความสุขบุคคลอื่นก็มีความสุข เพราะเราเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต จะไปที่ไหนก็มีแต่มิตรศัตรูหายาก เมื่อมีมิตรมากศัตรูหายากเพียงใดความสุขกายสุขใจก็เกิดขึ้นกับเรา ข้อที่สามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าต้องการท่านเป็นที่พึ่ง ก็จงอย่าละเมิดในสิทธิความรักคือสตรีหรือสามีผู้รักเป็นที่รักของบุคคลอื่น เรียกว่าอย่าละเมิดในกาเมสุมิจฉาจารทำชู้ลูกเขาเมียเขาผัวเขาคนในปกครองของเขา คำว่ากาเมนี่ไม่ได้หมายเฉพาะภรรยาของเขา สามีของเขาไม่ใช่อย่างนั้น ลูกเขาหลานเขาคนในปกครองของเขาทั้งหมด ถ้าต้องการต้องได้รับอนุญาตจากท่านผู้ปกครองเสียก่อน ถ้ายังไม่ได้รับอนุญาตจากท่านผู้ปกครองก็หมายความต้องมีโทษผิดในด่านกาเมสุมิจฉาจาร นี่คนรักเรารักเราไม่ต้องการให้ใครมาร่วงเกินคนที่เราปกครองฉันใด เราก็ไม่ทำกับบุคคลอื่นเช่นนั้น นี่เรากับท่านทั้งหลายเหล่านั้นต่างคนต่างก็จะเป็นมิตรกันมีความรักซึ่งกันและกันต่างคนต่างก็มีความสุข ในข้อที่สี่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงตรัสพระสงฆ์นำมาบอกกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าจงรักษาสัจวาจาคือความจริงไว้อย่าพูดคำเท็จ ท่านี้พวกเราเองเราก็ไม่ต้องการให้บุคคลอื่นพูดเท็จ เมื่อไม่พูดเท็จแล้วก็จงอย่าพูดคำหยาบเสียด้วย เพราะวาจาหยาบถึงแม้พูดจริงแต่เป็นวาจาหยาบเป็นที่สะเทือนใจเราไม่ต้องการฉันใด ท่านผู้มีการรับฟังก็ไม่ต้องการฉันนั้น แล้วก็จงอย่าใช้วาจาส่อเสียดยุยงส่งเสริมให้เขาแตกร้าวกันด้วยอำนาจความอิจฉาและริษยา เรียกปรามาสซึ่งกันและกัน เราไม่ต้องการอย่างนั้นชาวบ้านเขาก็ไม่ต้องการ แล้วจงอย่าใช้วาจาที่ไร้ประโยชน์เพ้อเจ้อเหลวไหลหาประโยชน์อะไรไม่ได้ วาจาเช่นนั้นเป็นที่สะเทือนใจของบุคคลผู้รับฟัง เราไม่ต้องการรับฟังเขาก็ไม่ต้องการรับฟัง ต่างคนต่างทรงวาจาในด้านของความดีคือพูดจริง ตามความเป็นจริง ใช้วาจาอ่อนหวาน คือไม่กล่าววาจาหยาบ ใช้วาจาที่เป็นสุภาษิตไม่มีจิตอิจฉาริษยาส่อเสียดซึ่งกันและกัน จะไม่ใช้วาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์จะพูดแต่เฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ อย่างนี้เรากับเขาต่างคนต่างไม่มีโทษรักกันจนวันตายมีความสุข ข้อสุดท้ายองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำว่าปกติประสาทของเรามันก็ไม่เคยดีอยู่แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าถ้าเอาของมึนเมาเข้ามาใช้ผสมเขาอีกสติสัมปชัญญะมันก็จะฟั่นเฟือน สามารถจะทำความชั่วได้ทุกอย่างแม้แต่พ่อกับแม่ก็สามารถจะฆ่าได้ ทั้งท่านที่ท่านมีคุณใหญ่เพราะความเมาจากน้ำเมาทำลายประสาททำให้ไร้สติสัมปชัญญะ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงแนะนำว่าเจ้าต้องการให้เราเป็นที่พึ่ง จงปฏิบัติในกฎห้าประการนี้ ถ้าปฏิบัติปฏิบัติได้ดีผลที่พึงได้ก็คือสีเลนะสุขติงยันติ เมื่อปฏิบัติได้ในชาตินี้ท่านจะมีความสุข สุขเพราะเป็นคนที่ไม่มีเวรไม่มีภัย มีมิตรมากกว่ามีศัตรู สีเลนะโภคสมทา เมื่อทรงความดีอย่างนี้ได้ทรัพย์ทั้งหลายที่มีอยู่จะไม่สลายตัวไปในเหตุที่ไม่สมควร ทรัพย์จะเยือกเย็น สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลจะเป็นปัจจัยให้มีน้ำใจสงบหมดอารมณ์ฟุ้งซ่านหมดอารมณ์ของความเป็นทุกข์มีแต่ความสุขตลอดเวลานี่พูดถึงในชาติปัจจุบัน นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงแนะนำให้ปฏิบัติในศีลานุสติกรรมฐาน ศีลนี้ใช้อารมณ์คิดพิจารณาใคร่ครวญไว้เสมอ เมื่อนักปฏิบัติทั้งหลาย ต่างคนต่าง พิจารณาศีลใคร่ส่วนศีล แล้วก็ทรงศีลได้เป็นปกติ มีความมั่นอยู่ในศีลไม่ทำให้ศีลขาดศีลด่างศีลพร้อย เป็นอันว่าเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐานความสุขก็จะเกิดขึ้นกับตน